การโทรศัพท์ถูกบันทึกเมื่อเวลา 23:47 น.และสิ่งที่เจนนิเฟอร์ เกลดฮิลพูดต่อไปจะกำหนดชะตากรรมของเธอตลอดกาล เมื่อวันที่ 28 กันยายน เจนนิเฟอร์ เกลดฮิลโทรแจ้งตำรวจว่านายแมทธิว จอห์นสันสามีของเธอหายตัวไป การหายตัวไปของแมทธิว จอห์นสันพ่อและสามีจากยูทาห์และการจับกุมเจนนิเฟอร์ เกลดฮิลภรรยาผู้มั่งคั่งของเขาในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาเจนเคยมาที่บ้านเรามาก่อนและเราทานอาหารร่วมกันแต่แล้วก็พบว่าเธอเป็นคนที่รับผิดชอบต่อการตายของเขามันน่าตกใจมากสวัสดีทุกคนฉันชื่อโซฟีและวันนี้เราจะมาดูคดีที่น่าสยดสยองอีกคดีหนึ่งด้วยกันเจนนิเฟอร์ เกลดฮิลและแมทธิว จอห์นสันดูเหมือนจะมีทุกอย่างอาศัยอยู่ในบ้านราคาล้านดอลลาร์ในเมืองคอตตอนวูดไฮส์รัฐยูทาห์พวกเขาดูเหมือนครอบครัวที่สมบูรณ์แบบสามีที่เป็นทหารผู้ทุ่มเท และแม่ที่เอาใจใส่เลี้ยงดูลูก3คนที่มีอายุ 11 7 และ 5 ปี แมทธิววัย 51 ปีเป็นสมาชิกที่ได้รับการนับถือของกองกำลังพิเศษที่ 19 ของกองกำลังรักษาดินแดนแห่งชาติยูทาห์เป็นกรีนเบเร่ที่รับใช้ชาติด้วยเกียรติมากว่าทศวรรษเพื่อนทหารของเขาบรรยายว่าเขาเป็นคนฉลาดน่าเชื่อถือและเป็นคนที่คุณสามารถพึ่งพาได้เสมอ เจนนิเฟอร์วัย 42 ปีถูกมองว่าเป็นแม่ที่ทุ่มเทและภรรยาทหารที่สนับสนุนสามีเพื่อนของแมทธิวหลายคนบอกว่าเธอเป็นคนดีและค่อนข้างเก็บตัว ครอบครัวนี้ใช้ชีวิตอย่างเงียบๆในย่านที่หรูหราและสำหรับคนภายนอกทุกอย่างดูเหมือนปกติแต่ภายใต้ความสมบูรณ์แบบของการแต่งงานนี้รอยร้าวเริ่มก่อตัวขึ้นเมื่อหลายเดือนก่อนทั้งคู่เริ่มพิจารณาการหย่าร้างตั้งแต่เดือนกรกฎาคม 2567 และเอกสารของศาลเผยให้เห็นถึงความสัมพันธ์ที่ย่ำแย่มาสักระยะหนึ่ง ในเดือนสิงหาคม 2567 เจนนิเฟอร์ยื่นขอคำสั่งคุ้มครองชั่วคราวต่อแมทธิวโดยอ้างว่าเธอต้องการการปกป้องจากสามีอย่างไรก็ตามเมื่อคดีนี้ขึ้นสู่ศาลผู้พิพากษาตัดสินใจที่ต่อมาพิสูจน์แล้วว่ามีความสำคัญถึงชีวิต รัสเซลมินัทคณะกรรมการเขตที่ 3 ตรวจสอบหลักฐานที่เจนนิเฟอร์นำเสนอและพบว่าในวิดีโอที่เธอยื่นมานั้นแท้จริงแล้วแสดงให้เห็นว่าเธอไม่กลัวและมีการเผชิญหน้ากับเขาอย่างเท่าเทียม คณะกรรมการตั้งข้อสังเกตว่าข้อความที่เจนนิเฟอร์ส่งถึงแมทธิวเต็มไปด้วยการดูด่าดูถูกและเยาะเย้ยหรือแม้แต่พยายามยั่วยุให้เขาตอบโต้ด้วยความรุนแรง เมื่อวันที่ 16 กันยายน 2567 เพียงไม่กี่วันก่อนโศกนาฏกรรมที่ทำลายครอบครัวของพวกเขาตลอดกาล คณะกรรมการมีนัดยกเลิกคำสั่งคุ้มครองโดยตัดสินว่าไม่มีการกระทำที่เป็นการละเมิดเกิดขึ้นเขาเขียนบางอย่างที่ตอนนี้ดูเหมือนเป็นคำทำนายที่น่าสะพรึงกลัว พฤติกรรมของทั้งสองฝ่ายในช่วงหลายเดือนที่ผ่านมานั้นแสดงถึงการแต่งงานที่ย่ำแย่อย่างมาก ซึ่งนำสิ่งที่เลวร้ายที่สุดในตัวทั้งสองฝ่ายออกมาและบ่งชี้อย่างชัดเจนว่าควรมีการยื่นขอหย่าร้างมานานก่อนที่สถานการณ์จะมาถึงจุดนี้ สิ่งที่คณะกรรมการไม่รู้คือเจนนิเฟอร์ได้ตัดสินใจแล้วว่าการดำเนินการหย่าร้างจะไม่จำเป็น ในช่วงสัปดาห์ก่อนถึงเดือนกันยายน 2567 พฤติกรรมของแมทธิวเริ่มเปลี่ยนแปลงอย่างมาก ตามคำบอกเล่าของเพื่อนๆพฤติกรรมที่ไม่แน่นอนของเจนนิเฟอร์รบกวนเขาจนทำให้แมทธิวใช้เวลาส่วนใหญ่ในช่วงสัปดาห์สุดท้ายของชีวิตนอนที่สถานที่ของกองกำลังรักษาดินแดนแห่งชาติ เพราะกังวลเรื่องความปลอดภัยของตัวเอง ในการสนทนาครั้งสุดท้ายกับเควินทอมสันเพื่อนสนิทที่เป็นอดีตทหารรักษาดินแดนแห่งชาติยูทาห์แมทธิวตัดสินใจว่าต้องหย่าร้างและถึงเวลาเดินหน้าต่อไป แต่แมทธิวไม่เคยมีโอกาสได้เดินหน้าต่อสิ่งที่เขาไม่รู้ตัวอย่างเต็มที่คือเจนนิเฟอร์ใช้ชีวิตสองด้านเธอกำลังมีความสัมพันธ์ลับกับชายอื่นซึ่งต่อมากลายเป็นกุญแจสำคัญในการคลี่คลายคดีทั้งหมด นี่ไม่ใช่แค่ความสัมพันธ์ชั่วครู่มันเป็นความสัมพันธ์ที่เข้มข้นซึ่งครอบงำความคิดและอารมณ์ของเจนนิเฟอร์ เมื่อวันที่ 19 กันยายน 2567 เพียง 2 วันก่อนการฆาตกรรมเจนนิเฟอร์แสดงบางอย่างให้คนรักของเธอดูซึ่งน่าจะเป็นสัญญาณเตือนเธอโชว์ปืนกล็อก 19X ที่มีกระสุนอยู่ในบ้านของพวกเขาในตอนนั้นเขาคงไม่ได้คิดอะไรเพราะครอบครัวทหารหลายครอบครัวมีอาวุธปืน แต่อัยการต่อมาเผยว่าเจนนิเฟอร์มีการวางแผนอย่างรอบคอบและเป็นระบบ เธอจัดให้ลูกทั้ง3คนไปพักที่บ้านพ่อแม่ของเธอในคืนที่เธอวางแผนจะฆ่าพ่อของพวกเขาทุกอย่างถูกจัดเตรียมไว้สำหรับการเผชิญหน้าที่จะจบลงด้วยโศกนาฏกรรม วันที่ 20 กันยายน 2567 เริ่มต้นเหมือนวันอื่นๆแต่เมื่อถึงค่ำภาพลวงตาที่เปราะบางของการแต่งงานของจอห์นสันเกลดฮิลก็พังทลายลง แมทธิวค้นพบความจริงเกี่ยวกับการนอกใจของภรรยาและพยานต่อมารายงานว่าได้ยินการโต้เถียงอย่างรุนแรงระหว่างทั้งคู่ในคืนนั้นตามคำสารภาพของเจนนิเฟอร์ในภายหลังแมทธิวเผชิญหน้ากับเธอตะโกนใส่เธอเพราะเขารู้ว่าเธอนอกใจการโต้เถียงนั้นรุนแรงปัญหาการแต่งงานที่สะสมมานานหลายปีระเบิดออกมาในที่สุดแต่สิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปจะกลายเป็นสิ่งที่หลอกหลอนทุกคนที่รู้เรื่องนี้ ในช่วงเช้ามืดของวันที่ 21 กันยายน 2567 ขณะที่แมทธิวนอนหลับอยู่ในห้องนอนใหญ่โดยไม่รู้ตัวถึงอันตรายที่กำลังเผชิญเจนนิเฟอร์ตัดสินใจทำลายหลายครอบครัวตลอดกาลเธอหยิบปืนพก 9 มิลลิเมตรของเขาและยิงเข้าที่ศีรษะของสามีขณะที่เขาหลับ ตามคำสารภาพของเธอเธอใส่ร่างของแมทธิวลงในกล่องเก็บของบนหลังคาลากมันลงบันไดบ้านก่อนจะใส่ไว้ในรถมินิแวนของพวกเขาเธอทุบโทรศัพท์ของเขาและขับรถบรรทุกของเขาไปทิ้งในย่านใกล้เคียงจากนั้นในสิ่งที่เรียกได้ว่าเป็นการปกปิดอย่างเป็นระบบเจนนิเฟอร์ขับรถไปทางเหนือพร้อมร่างของสามีและฝังเขาในหลุมตื้นที่ยังไม่ทราบที่ตั้งจนถึงทุกวันนี้ เมื่อกลับถึงบ้านเธอเริ่มปฏิบัติการทำความสะอาดครั้งใหญ่เธอใช้สารฟอกขาวล้างผนังใช้เครื่องทำความสะอาดพรมในห้องนอนใหญ่และสั่งซื้อที่นอนใหม่เพื่อแทนที่ที่นอนที่เปื้อนเลือดซึ่งที่นอนนั้นถูกส่งมาถึงในอีก2วันต่อมาแต่ความผิดพลาดที่สำคัญที่สุดของเจนนิเฟอร์ยังมาไม่ถึง เมื่อวันที่ 22 กันยายนก่อนเที่ยงคืนเจนนิเฟอร์ไปที่บ้านของคนรักและสารภาพทุกอย่างเธอบอกเขาว่าเธอฆ่าแมทธิวอย่างไรกำจัดร่างของเขาอย่างไรและทำความสะอาดสถานที่เกิดเหตุอย่างไรชายคนนั้นสังเกตเห็นรอยฟกช้ำบนร่างกายของเจนนิเฟอร์ระหว่างการสนทนาและเมื่อเขาถามถึงรอยเหล่านั้นเธออธิบายอย่างไม่ใส่ใจว่าได้รอยนั้นมาจากการฝังศพสามีและทำความสะอาดบ้านเพื่อกำจัดหลักฐานคนรักของเธอตกใจกับสิ่งที่ได้ยินผู้หญิงที่เขาคิดว่ารู้จักดีเพิ่งสารภาพว่าฆ่าคนอย่างเลือดเย็นด้วยท่าทีที่เกือบจะไม่ใส่ใจ ความจริงกำลังจะถูกเปิด พยอและมันเลวร้ายกว่าที่ใครๆคาดคิด คนรักของเจนนิเฟอร์รู้สึกหวาดกลัวกับคำสารภาพของเธอจนตัดสินใจบันทึกการสนทนาทางโทรศัพท์ครั้งต่อไปเมื่อเขาบอกเจนนิเฟอร์ว่าเขากลัวสิ่งที่เธอบอกคำตอบของเธอน่าสะพรึงกลัวและกลายเป็นหนึ่งในหลักฐานที่น่าสะเทือนใจที่สุดในคดีนี้ว้าวถ้าคุณคิดว่าฉันจะทำร้ายแม้แต่แมลงวันเธอกล่าวเขาน่าไม่ใช่คนแล้วเขาไม่ใช่แมทแล้วความเย็นชาในน้ำเสียงของเธอชัดเจน เธอทำให้สามีของเธอสูญเสียความเป็นมนุษย์อย่างสมบูรณ์จนการตายของเขาไม่มีความหมายอะไรสำหรับเธอแต่การเปิดเผยที่น่าสะพรึงกลัวของเจนนิเฟอร์ไม่ได้หยุดอยู่แค่นั้นเมื่อคนรักของเธอถามว่าเธอจะกลัวหรือไม่หากสถานการณ์กลับกันเจนนิเฟอร์ตอบว่าไม่ถ้าฉันสมควรได้รับมันฉันเคยบอกว่าฉันเหมือนราชินีแห่งหัวใจในชาติที่แล้วเพราะฉันเหมือนจะตัดหัวพวกมัน ถ้าเราสามารถรวบรวมคนเลวของโลกนี้และจับไปไว้บนเกาะหรือฆ่าพวกมันทั้งหมดฉันจะทำให้ประเทศนี้กลับมาเป็นสถานที่ที่ดีได้ เจนนิเฟอร์ยังขอร้องให้คนรักของเธออย่าคิดว่าเธอเป็นสัตว์ประหลาดและให้จำว่าเธอเป็นใครก่อนที่เธอจะเปิดปากพูดความน่าขันคือเธอกำลังขอความเข้าใจหลังจากสารภาพว่าเธอฆ่าพ่อของลูกๆอย่างเลือดเย็น สิ่งที่ทำให้การสนทนานี้มีความสำคัญยิ่งขึ้นคือมันเกิดขึ้นก่อนที่แมทธิวจะถูกรายงานว่าหายตัวไปอย่างเป็นทางการ เจนนิเฟอร์พูดถึงสามีของเธอในอดีตกาลแม้ว่าจะยังไม่มีใครรู้ว่าเขาเสียชีวิตแล้ว6 วันหลังจากคำสารภาพต่อคนรักของเธอเจนนิเฟอร์ในที่สุดก็รายงานว่าแมทธิวหายตัวไปต่อตำรวจเธอบอกตำรวจว่าแมทธิวบอกว่าจะไม่อยู่เป็นเวลา1 สัปดาห์และบอกให้เธอไม่ต้องโทรหาเขา ในขณะเดียวกันกองกำลังรักษาดินแดนแห่งชาติยูทาห์เริ่มค้นหาแมทธิวเมื่อเขาไม่มารายงานตัวเพื่อปฏิบัติหน้าที่เมื่อวันที่ 23 กันยายน แต่โดยที่เจนนิเฟอร์ไม่รู้คนรักของเธอได้รวบรวมหลักฐานต่อต้านเธอเขาได้จับภาพหน้าจอของข้อความและบันทึกการสนทนาทางโทรศัพท์ของพวกเขา เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2567 เขาติดต่อตำรวจพร้อมข้อมูลที่จะทำให้คดีนี้แตกกระจายสิ่งที่เกิดขึ้นต่อไปทำให้แม้แต่นักสืบที่มีประสบการณ์มากที่สุดยังต้องตกใจ เมื่อตำรวจคอตอนวูดไฮส์ปฏิบัติตามหมายค้นที่บ้านของจอห์นสันเกลดฮิลเมื่อวันที่ 28 กันยายนพวกเขาค้นพบฉากที่เล่าเรื่องที่แตกต่างอย่างมากจากที่เจนนิเฟอร์เล่า ในห้องนอนใหญ่นักสืบพบรอยเปื้อนเลือดขนาดใหญ่บนพรมใต้เตียง พบเลือดบนโครงเตียงซึ่งสอดคล้องกับสิ่งที่เจนนิเฟอร์บอกคนรักของเธอบ้านมีกลิ่นของสารฟอกขาวและมีจุดสีน้ำตาลแดงบนผนังโครงเตียงและมูลี่สิ่งที่บ่งบอกมากที่สุดคือที่นอนในห้องนอนเป็นของใหม่ บันทึกโทรศัพท์ต่อมาแสดงให้เห็นว่าเจนนิเฟอร์สั่งที่นอนใหม่เมื่อวันที่ 24 กันยายนเพียง 3 วันหลังจากการฆาตกรรมและมันถูกส่งมาในอีก 2 วันต่อมา ในระหว่างการสืบสวนตำรวจยังค้นพบข้อมูล GPS จากโทรศัพท์ของเจนนิเฟอร์ที่แสดงการเคลื่อนไหวของเธอในวันที่ 21 และ 22 กันยายนข้อมูลแสดงว่าเธอเดินทางไปยังสถานที่ที่พบรถบรรทุกของแมทธิวเมื่อเวลาประมาณ 6 โมงเช้าและต่อมาพบว่าเธอเดินทางไปทางเหนือสู่เดวิสเคาน์ตีซึ่งตรงกับที่เธออ้างว่าฝังร่างของเขา เมื่อวันที่ 2 ตุลาคม 2567 ด้วยคำสารภาพที่บันทึกไว้และหลักฐานทางกายภาพตำรวจจับกุมเจนนิเฟอร์ เกลดฮิลในข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนาและขัดขวางกระบวนการยุติธรรมแต่การสืบสวนยังไม่สิ้นสุด เมื่อวันที่ 24 ตุลาคม 2567 โทมัส เกลดฮิลวัย 71 ปี และโรซาลี เกลดฮิลวัย 67 ปี พ่อแม่ของเจนนิเฟอร์ถูกจับกุมและถูกตั้งข้อหาขัดขวางกระบวนการยุติธรรม 4 กระทง ตำรวจพบว่าทั้งคู่ใช้เวลากว่า 5 ชั่วโมงที่บ้านของเจนนิเฟอร์ในช่วงปลายเดือนกันยายนแม้ว่าจะอ้างว่าไปเพียงเพื่อเก็บเสื้อผ้าในเวลาไม่ถึง 1 ชั่วโมง นักสืบพบว่าโรซาลีเป็นผู้ซื้อที่นอนใหม่และรีเซ็ตโทรศัพท์ของเธอจากระยะไกลทำให้สูญเสียข้อมูลเกี่ยวกับตำแหน่งของเธอในช่วงการทำความสะอาด เมื่อตำรวจสอบถามโทมัสเกี่ยวกับห้องนอนใหญ่และการทำความสะอาดที่ถูกกล่าวหาเขาบอกว่าผมไม่ได้เข้าไปในที่ที่เหตุการณ์เกิดขึ้นซึ่งเผยให้เห็นโดยไม่ได้ตั้งใจว่าเขารู้เกี่ยวกับสถานที่เกิดเหตุระหว่างการค้นบ้านของพ่อแม่ตำรวจพบกล่องปืนกล็อก 19X ห่อด้วยชุดเด็กในถังพลาสติกใกล้ห้องนอนของเจนนิเฟอร์กล่องนั้นตรงกับคำอธิบายของปืนที่เจนนิเฟอร์แสดงให้คนรักของเธอดูเมื่อวันที่ 19 กันยายนครอบครัวนี้พยายามปกปิดการฆาตกรรมที่สมบูรณ์แบบแต่ใยแห่งคำโกหกของพวกเขากำลังคลายออกอย่างรวดเร็ว หลายเดือนผ่านไปนับตั้งแต่การจับกุมเจนนิเฟอร์แต่ร่างของแมทธิว จอห์นสันยังคงหายไป ความพยายามในการค้นหาครอบคลุมหลายเคาน์ตีตั้งแต่เดวิสและเวเบอร์เคาน์ตีไปจนถึงบ็อกเอลเดอร์เคาน์ตีใกล้ชายแดนยูทาห์ไอดาโฮ มีผู้ค้นหากว่า 70 คนเข้าร่วมในความพยายามอย่างต่อเนื่องรวมถึงเจ้าหน้าที่บังคับใช้กฎหมายอาสาสมัครและเพื่อนทหารของแมทธิวที่จัดตั้งกลุ่มค้นหาของตนเอง ตามที่เควินทอมสันเพื่อนของเขากล่าวความจริงที่ว่าการค้นหายังคงดำเนินต่อไปในเดือนที่ 5 ทำให้พวกเขานอนไม่หลับจอห์นแฮชเพื่อนกรีนเบเร่ที่รับใช้ร่วมกับแมทธิวเป็นเวลา 12 ปีรู้สึกหงุดหงิดกับความพยายามในการค้นหาที่ดำเนินอยู่นี้เขากล่าวว่าการที่เจนเคยมาที่บ้านเราและเราทานอาหารร่วมกันมันน่าตกใจที่เธอเป็นคนรับผิดชอบต่อการตายของเขา ในระหว่างการพิจารณาคดีเมื่อเร็วๆนี้อัยการเปิดเผยว่าพบกล่องเก็บของยานพาหนะลอยอยู่ในน้ำและมีเลือดของจอห์นสันอยู่ภายใน การค้นพบนี้ให้หลักฐานทางกายภาพเพิ่มเติมที่เชื่อมโยงเจนนิเฟอร์กับอาชญากรรมแต่ร่างของแมทธิวยังไม่ถูกพบการค้นหายังคงขยายไปทั่วตอนเหนือของยูทาห์ขณะที่นักสืบติดตามทุกเบาะแส โดยหวังว่าจะนำแมทธิวกลับมาสู่ครอบครัวของเขาในที่สุด พวกเขากำลังจะค้นพบความลับที่เจนนิเฟอร์หวังว่าจะไม่มีวันถูกเปิดเผย เจนนิเฟอร์ เกลดฮิลปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาเธอถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมโดยเจตนา1กระทงขัดขวางกระบวนการยุติธรรม5กระทงครอบครองสารควบคุม1กระทงทำร้ายหรือทำให้ร่างกายมนุษย์เสียหาย1กระทงและยุ่งเกี่ยวกับพยาน1กระทง ในระหว่างการพิจารณาคดีประกันตัวอัยการโต้แย้งว่าเจนนิเฟอร์เป็นภัยต่อชุมชนและต่อความสมบูรณ์ของการสืบสวน พวกเขาเปิดเผยว่าเธอบอกคนรักของเธอว่าเธอจะยิงตัวเองก่อนที่จะต้องติดคุกซึ่งแสดงให้เห็นถึงความสิ้นหวังและศักยภาพในการใช้ความรุนแรงเพิ่มเติม ผู้พิพากษาเห็นด้วยกับอัยการและปฏิเสธคำขอประกันตัวของเจนนิเฟอร์โดยระบุว่าเธอเป็นภัยต่อชุมชน เธอยังคงถูกควบคุมตัวที่เรือนจำซอลเลกเคาน์ตี เพิ่มความซับซ้อนให้กับคดีนี้คือคำถามเกี่ยวกับกรมธรรม์ประกันชีวิตมูลค่า 500,000 ดอลลาร์ของแมทธิวซึ่งเจนนิเฟอร์เป็นผู้รับผลประโยชน์ ด้วยเจนนิเฟอร์ที่เผชิญข้อหาฆาตกรรมและร่างของแมทธิวยังคงหายไปบริษัทประกันได้ขอให้ศาลตัดสินว่าใครควรได้รับเงิน การพิจารณาคดีของเจนนิเฟอร์มีกำหนดเริ่มในวันที่ 8 ธันวาคม 2568 และคาดว่าจะใช้เวลา 8 วันสิ่งที่น่าเศร้าที่สุดของคดีนี้คือลูก3คนที่สูญเสียพ่อแม่ทั้งสองพ่อถูกฆาตกรรมและแม่ต้องติดคุก ครอบครัวของแมทธิวจอห์นสันได้ออกแถลงการผ่านตัวแทนของเหยื่อโดยกล่าวว่าเราหวังว่าจะพบแมทในเร็วๆนี้หรือเจนนิเฟอร์หรือใครบางคนจะให้ข้อมูลที่ตั้งของร่างของเขาเพื่อที่เราจะได้จัดการฝังศพอย่างเหมาะสมทฤษฎีของอัยการนั้นเรียบง่ายแต่หนาวสั่นเจนนิเฟอร์ เกลดฮิลฆ่าสามีของเธอเพราะเขาค้นพบการนอกใจของเธอและเธอต้องการเป็นอิสระเพื่อดำเนินความสัมพันธ์กับคนรักของเธอ แทนที่จะเผชิญกับการหย่าร้างที่ยุ่งยากซึ่งอาจนำไปสู่การแบ่งปันการดูแลลูกและภาระทางการเงินเธอเลือกการฆาตกรรม ขณะที่เรารอการพิจารณาคดีของเจนนิเฟอร์ เกลดฮิลในเดือนธันวาคม 2568 คำถามหนึ่งที่หลอกหลอนทุกคนที่เกี่ยวข้องกับคดีนี้ แม่ของลูก3คนจะหาเหตุผลมาทำลายชีวิตหลายๆคนเพื่อความสัมพันธ์นอกสมรสได้อย่างไร บางทีเราอาจไม่มีวันเข้าใจถึงความลึกของความเห็นแก่ตัวและความโหดร้ายของเจนนิเฟอร์ เกลดฮิล สิ่งที่เรารู้คือการกระทำของเธอได้สร้างบาดแผลที่ไม่มีวันหายสนิท ความยุติธรรมอาจได้รับการตัดสินในที่สุดแต่แมทธิว จอห์นสันจะไม่มีวันกลับมาหาลูกๆของเขาและที่ไหนสักแห่งในตอนเหนือของยูทาห์พ่อและทหารที่ทุ่มเทยังคงนอนอยู่ในหลุมฝังศพที่ไม่มีเครื่องหมายรอให้ใครบางคนบอกความจริงเกี่ยวกับที่ที่เขาจะถูกพบในที่สุด